เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง พุทธศักราช 2562 กันนะครับซึ่งหลายๆท่านมีประเด็นข้อสงสัยนะครับว่า ในกรณีที่คอนโดมิเนียมเนี่ยเป็นห้องชุด และก็ถ้ามี2ห้องติดกันและสามารถที่จะเปิดประตูหากันได้ แต่ได้รับหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ในห้องชุด2ฉบับจะถือว่าได้รับการยกเว้นทั้งสองหลังเลยหรือไม่ นะครับวันนี้กระทรวงมหาดไทยได้ชี้แจงในเรื่องนี้นะครับว่า ห้องชุดเนี่ยพิจารณาแยกตามหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ของห้องชุดแต่ละห้อง เมื่อมีหนังสือได้สองหลังแม้จะเปิดทะลุหากันได้ก็ไม่สามารถ รวมพื้นที่เพื่อยกเว้นมูลค่าฐานภาษีได้ดังนั้นหลังที่2จะเป็นหลังอื่นทันทีและต้องเสียภาษีประเภทอยู่อาศัยเริ่มต้นอัตราร้อยละ 0.02 นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้จะเปิดประตูหากันได้นะครับแต่ว่าได้เอกสารสิทธิ์ทั้งสองหลังเพราะฉะนั้นในหลังที่2จะต้องเสียภาษีในอัตราร้อยละ 0.02 นั่นเองนะครับครับตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารหรือมาเรียนรู้กันต่อไปในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ